ครับผม
มันเป็นยังไงเขาวันนี้มันดีดเหรอคะ
ไม่ได้ผมดีดครับผม
อ๋อ
ไปโดนตัวไหนมาฮะ ก็วันนี้เป็นโอกาสดีครับผมสำหรับการแบบกาล่าหนังเรื่องที่ผมเพิ่งเล่นล่าสุดนะครับก็คือเรื่องสวัสดีวันจันทร์ครับผม Happy Mondays ครับผมใช่
ดอกไม้มาหรือยังดอกไม้
ดอกไม้เหรอดอกไม้ก็มาแล้วนะเยอะเต็มไปหมดเลยใช่
ไม่ดอกไม้จากขวัญใจของเธอมาหรือยัง
ก็เขาไม่ได้ให้ดอกไม้เขาให้ตังค์
โอ้ ตังเลยเหรอ
เป็นล้านเลยเหรอ
โอ้เป็นแบงค์ร้อยครับ เป็นแบงค์ร้อยเป็นแบงค์ร้อยเขาก็บอกว่า เราเขาไม่เคยได้แบบให้แบบ อะไรตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะให้ดอกดาวเรืองแต่เขาบอกว่าอุ๊ยใส่สูทแล้วมันแบบแปลกๆอะไรเงี้ยไม่เหมาะก็เลยเป็นให้ดอกไม้ตังแทน
ดอกไม้ชอบ
เป็นแบบของคอใช่แต่ว่าให้เขาเถอะเพราะว่า
นับ
เขาได้ตังค์จากผมไปเยอะแล้ว
นับหรือยังนับหรือยัง
นับยอดยัง
ยังไม่ได้นับเลยไม่ได้โอกาสนับ
เป็นครั้งแรกที่เขาเปย์เราเหรอ
โอ้ก็ถูกต้อง
โอ้ย
ใจมันฟูไหมคะ
มันตกใจครับ นี่มันรู้สึกว่าตกใจแล้วก็รู้สึกเอ๊ะแปลกๆทำอะไรโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วเราคิดว่ายังไง
ก็คงไม่ได้หวัง ก็คงให้เพราะอยากจะให้
โชคดีนะวาเลนไทน์ผ่านไปแล้ว
อะไร
ค่ะ
ก็ให้ได้อีก เพราะว่ากำลังร้อนเลย
ร้อน
ร้อนเงิน ครับผม
ดีใจไหมที่เขาแบบว่ามา support เราขนาด
โอ้ยก็ดีใจครับผมก็มีหลายๆคนมา support เยอะแยะมากมายเลยนอกจากเขาก็ยังมีแบบว่าทางค่ายทางแบบว่าพ่อแม่ครอบครัวเพื่อนพี่น้องอีกเยอะแยะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นแบบโอกาสดีที่ทำให้รวมกันโดยนัดหมาย ใช่รวมกันโดยนัดหมายจากคนที่คอย support เรามีแฟนคลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อะอย่างกลางเขาให้
น่าไปถามถึงคนอื่นเลย
พอรอบเนี้ยเขาให้แบบพวงมาลัย
พวงมาลัยเงิน
เงินเรามาอย่างเงี้ยรอบหน้าเขาพอเขาเปิดอะไรสักอย่างเราต้องแบบ เปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสีแบงค์นะ
เปลี่ยนสีแบงค์เปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสีเขียวอย่างเงี้ย
แดงเป็นม่วง
เดี๋ยวต้องเริ่มจากพวกก่อน
ต้องจะถอยสิ
อ๋อหมายถึงผมให้คืนอย่างเงี้ยเหรอ่
ใช
วิผมมันก็เป็นศิลปินตัวเล็กตัวน้อยคนนึง รายได้ก็อาจจะยังไม่ได้เท่าเขาเลยใช่ก็ต้องแบบว่า รอว่าวันวันหนึ่งจะเป็นศิลปินที่เติบโต ใช่ ครับผม นิ่งนิ่งนิ่งช็อตเลย
แล้วเขามีพูดแบบอวยพรหรือให้กำลังใจอะไรยังไงบ้างกับ
เขาก็แสดงความยินดีครับเขาก็บอกว่ายินดีด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นหนังน่าจะเป็นเขาคือเขาเคยบอกว่าเขาไม่เคยดูผลงานผมเลย ใช่น่าจะเป็นเรื่องแรกที่ได้ดูใช่ได้ดูฟรีด้วย
โอเค
แต่ว่าผมบอกเขาแล้วว่าให้ไปดูเสียเงิน มาแต่ว่าน่าจะไปหาอะไรกินอยู่
เขามีดู teaser แล้วเขาว่าไงบ้างมีได้ดูยัง
เขาก็ได้น่าจะได้ดูแล้วนะครับเพราะว่าโอเป็นคนลงใช่เขาก็บอกว่าเออก็น่าสนใจดีถือว่าเป็นแบบอะไรใหม่
ต้องปิดโรงไหมครับดูกันสองคน
ๆอะไรนะครับ ปิดลงเลยเหรอครับ
เหมา โรงดูกันสองคน
ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นคนจ่าย
แล้วคิดว่าใครจะเป็นจ่าย
ก็น่าจะเป็นผม ก็คือเหมือนเวลาเราซื้อกุหลาบให้ตัวเอง
เออ
เราก็คือซื้อตั๋ว
ให้ตัวเอง
ให้ตัวเองดู
เออ
แต่ในปริมาณที่มากกว่าเดิมอีก ครับผม
พร้อมไหมล่ะ
ก็อาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ครับผม
จริงๆวาเลนไทน์แรกกับปามันเป็น อย่างที่เราคาดหวัง
วันวาเลนไทน์แรกเหรอครับ ก็เป็นไปอย่างที่คาดหวังนะครับมีอย่างเดียวที่เขาคาดหวังแล้วก็คืออาจจะไม่ได้อย่างหวังก็คือเขามาไม่ทันเขานั่งมอไซค์มา ใช่รถติดทุกคนรถติดหมดผมเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ดีครับทุกอย่างก็ออกมาลงตัวเรียบง่ายครับใช่ใช่ใช่
รถติด
พอมันเป็นวาเลนไทน์แรกของเราเห็นว่ามีร้องเพลงด้วยกัน
มีร้องเพลง
อันนี้มันเป็นอะไรครับเป็นกิมมิค
อ๋อจริงๆเป็นงานครับผมเป็นงานที่จ้างมาร้องเพลงคู่กันใช่ครับผมก็เป็นงานที่ในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์พอดีเขาก็เลยแบบอยากเห็นร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่วันวาเลนไทน์อย่างเดียวนะครับผม เทศกาลอื่นหรือว่างานอื่นก็สามารถจ้างได้ร้องได้
สงกรานต์ก็ได้
ถูกต้องพร้อมเปียกน้ำเลย
โอ้
จะ แต่งหน้าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ makeup มันแบบไม่หลุดได้เลย
เราเต้นได้หรือเปล่าวันนี้ไงสงกรานต์อาจจะต้องมีเต้น
ถ้าสมมติว่าก็ถ้าสมมติว่าจ้างได้ก็เต้นได้
พร้อมถอดเหรอเราพร้อมถอดเซ็กซี่เลยอย่างนี้เหรอ
อะไรนะเราอาจจะไม่พร้อมถอดแต่ว่าอย่าฉีดน้ำเข้าไมค์เราพอ
ไม่มันแพง
ใช่มัน ไมค์มันช็อต ใช่ครับผม
ตอนนี้ยังคลั่งรักกันเหมือนเดิม
ผมปกติผมไม่ได้คลั่งรักอะไรขนาดนั้นผมก็ใช้ชีวิตปกติครับผมใช่ใช่
ความปกติของเราหลายคนมองว่าเป็นการคลั่งรักไง
เอาหรองั้นก็ถือเป็นเรื่องเป็นราวที่ดีนะแต่ถ้าสมมติว่า เขาดูแล้วเนี่ยเขาแบบมีความสุขผมก็โอเคนะคือหมายถึงว่าผมจะชอบเห็นคอมเมนต์หลายๆคนดูแล้วอุ้ยดูแล้วมีความสุขจังเลยดูแล้วแบบเหมือนแบบ ฮีลใจเขาในแต่ละวันผมก็รู้สึกว่าดีใจที่คู่เราได้ไปแบบมอบความสุขให้เขาแม้กระทั่งเขานั่งดูเราเขายังยิ้มออกมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ครับผมขอบคุณที่ทำให้มีวันนี้ครับผม
หลายคนก็บอกว่าตอนร้องเพลงคู่
ตอนนี้แบบ
เอาเงียบมาตั้งนานนะ
อ่ะ
เชิญฉายหน่อยเชิญฉายหน่อยเอามา
ไม่อยากถามแล้ว ตอนร้องเพลงคู่เขาบอกว่าเสียงมันเข้ากันเป็นพรหมลิขิตมันเป็นบุพเพสันนิวาสต่อกันมาก
จริงๆแล้วน่าจะเกิดจากการซ้อมมากกว่านะครับผมน่าจะเกิดจากการซ้อมเยอะคือจริงๆแล้วก็ต้องบอกเขาว่าเขาเป็นคนที่เวลาคือเขารู้สึกว่าเขาจะทำอะไรเนี่ยคือเขาเป็นคน request เพลงนี้เองด้วยนะเพราะเขาอยากร้องแล้วโอก็เพิ่งรู้ว่าลายประสานมันก็ค่อนข้างยากด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พยายามตั้งใจทำให้มันออกมาได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องให้เครดิตเขานะเพราะเขาแบบ เขาอยากจะทำมันออกมาให้ดีจริงๆเราก็มีหน้าที่ support เขาเราก็ร้องงูงูปลาปลาไปครับผม
โอ
ต้อง
้
ใช่โอ้ยโอ้ยครับผม
ไปตั้งเป็นลิงโทนต้องไปตั้งเป็นลิงโทนเลย
ตั้งเป็นโทนหรือเปล่า
อะไรนะ
ตั้งก็ต้องไปตั้งเป็นริงโทนหรือเปล่า
พอดีว่ามันยังโหลดไม่ได้อะดิ อยากได้คำตอบแบบนี้ใช่ปะล่ะ
มีความหมายอะไรพิเศษไหมคะที่เลือกเพลงนี้
อะไรนะครับ
ความหมายอะไรพิเศษไหมคะ
อันนี้ผมว่าต้องไปถามเขานะเพราะว่าเขาเป็นคนเลือกเพลงนี้เองต้องไปถามเขาว่าทำไมเขาถึงเลือกเพลงนี้แล้วทำไมเขาถึงอยากร้องเพลงนี้
แล้วเราชอบไหมครับ
แล้ว
เราก็ชอบทุกอย่างแหละครับผม
ชอบเพลง
ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ แล้วใครได้ไปบิวกินได้ไปเลย ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณนะครับทุกคน
ไม่เกี่ยวกับเรื่อง
อ้าวยังไงต่อ
ถามเรื่องหนึ่ง พูดเรื่องเพลง หลายคนก็คิดว่าพี่ปางเขาไปอยู่ค่ายเดียวกับพี่บุ๋มแล้วหรือเปล่า
เอาแล้ว
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเขาไปสังเกตตรงที่ผู้จัดการติดต่องานอะไรอย่างนี้หน้าไบโอ
อุ้ยจริงๆแล้วผมว่าไม่แน่ใจว่าเขาคุยอะไรกันนะคือผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอาจจะต้องพอมันเป็นเรื่องของเขาผมไม่แน่ใจว่าผมสามารถพูดได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวถ้าวันหนึ่งทุกคนมีโอกาสเจอเขาก็ลองถามเขาดูแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ ถ้าเขาจะไปอยู่จริงๆหรือว่าถ้าเขาจะไปอยู่ที่ไหนมันก็เป็นการเติบโตของเขาก็แล้วกันเพราะว่าเขาก็ยังอยากเดินทางเป็นศิลปินอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็ฝากติดตาม support เขาด้วย
แล้วเรามีชวนเขาไหม
ผมจะไปชวนอะไรได้ผมยังเป็นศิลปินเบอร์เล็กเบอร์น้อยอยู่เลย
แต่เราควงแขนไม่กิ๊กนะเมื่อกี้
แต่เรา
อะไรนะ ควงแขนไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะต้องเข้าหาผู้บริหารนิดนึงเพื่อให้มันมีเงินมาทำเพลง แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
แต่ว่าเขามีเปรยๆอยากจะมาอยู่กับเราไหมล่ะ
อุ้ยจริงๆแล้วเขาก็มีคนที่ มีคนติดต่อเข้ามาเยอะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เขามีโอกาสได้ตัดสินใจแล้วก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าอะไรครับ ได้ดูว่าตัวเองอ่ะเหมาะกับค่ายไหนมากที่สุดเพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยเขาแล้วกันว่าเขาจะเหมาะกับค่ายไหนมากที่สุดอะไรเงี้ย อะไรนะครับ
เขามีปรึกษาในเรื่องของการที่แบบจะไป
การทำงานเพลงได้
ไปไหน
จริงๆผมมาต้องปรึกษาเขามากกว่านะเพราะว่าผมมาเป็นศิลปินที่ไม่มีค่ายมาก่อนด้วยแล้วก็คือวันนี้เป็นศิลปินมีค่ายเราเลยต้องแบบดูว่าprocess ของการเป็นแบบเด็กที่มี สังกัดมันจะต้องเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันผมไม่แน่ใจว่าจะออกมาในรูปแบบไหนครับ
แสดงว่าตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในเขาเรียกว่าสถานการณ์ตัดสินใจ
ใช่อยู่ในสถานะการตัดสินใจแล้วก็เขาให้น้องสาวเขามาเป็นผู้จัดการแล้วมาดูแลแล้วก็สามารถติดต่องานเขาได้นะฮะแต่ว่าถ้าสมมติว่าติดต่องานเขาเนี่ยก็ควรติดต่อเป็นงานคู่ดีกว่าครับผม งานคู่โอ้โหผมไม่เคยพูดนะว่าผมไม่รับอะ อยากจะติดต่ออะไรมาผมรับได้หมดเลย
ไม่แพงเนาะ
ไม่แพง negotiate ได้ ลองเล่นเต้นได้หมดก็คือเงินมาผ้าอาจจะไม่หลุด
ต่อราคาได้ไหม
อะไรนะ อะไรนะ
ต่อราคา
ผมพูดแล้วว่า negotiate ได้ ลองต่อมาดูถ้ากล้าก็ลองต่อมาดู แซวเล่นแซวเล่น แซวเล่น ขอบคุณครับขอบคุณครับ